มาครับ สวัสดีชาว SpursMan ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวมาคุยหลังเกมนะครับ ประเดิมเปิดพรีเมียร์ลีกนัดแรกนะครับ สเปอร์ทำผลงานได้อย่างสวยหรูนะครับ เปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ จากการกำเนิดคู่หูใหม่นะครับ อาร์ ไนน์ ริชาริสันนะครับ กับโมฮัมเหม็ดคูดุสนะฮะ โอ้โห เกมนี้เนี่ย คือ สุดๆอ่ะ มันคือ อาร์ ไนน์ ขั้นสุดแล้วนะครับสำหรับริชาริสันนะอ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ เรามาเริ่มกันที่ สิบเอ็ด ตัวจริงกันก่อนละกันนะครับ วันนี้เนี่ยโทมัสแฟรงก์กลับมาใช้หลังสี่นะครับ หลังจากที่นัดที่เจอกับ เป เอส เช เนี่ยใช้เหมือนจะเป็นหลังสามนะครับ ก็ผู้รักษาประตูเป็นวิคาริโอนะครับ แนวรับมีเชสเปนมิกกี้ฟานเดอร์เฟนนะครับ คริสเตียนโรเมโรแล้วก็เปโรปอโลนะครับสามแดนกลางนะวันนี้น่าสนใจมากนะครับ ลูคัสเบิร์กวอลอาร์ชีเกร แล้วก็ปาฟซานะฮะ ส่วนแนวรุกนะครับ การกลับมาของเบรนเนนจอห์นสันในตำแหน่งปีกซ้ายนะครับ ริชาร์ลิสันหน้าเป้า แล้วก็ทางขวาเป็นโมฮัมเหม็ดคูดุสนะฮะ อ่ะ คือดูจาก สิบเอ็ด ตัวจริงแล้วเนี่ยที่เซอร์ไพรส์จริงๆนะครับ ก็คือทางด้านของอาร์ชีเกรที่ได้ลงสนามก่อนโรดริโกเบนตันกูนะครับ คนอื่นเนี่ยมันก็พอที่จะคาดเดาได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่เราเราทราบกันอยู่ดีว่าเราน่าจะเป็นฝั่งที่เอ่อพยายามหาโอกาสบุกมากกว่านะครับครองบอลมากกว่าเบอร์ลี่เนี่ยน่าจะเป็นฝั่งที่เน้นรัดกุมตั้งรับให้ลึกแล้วก็หาโอกาสโต้กลับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเติมตัวรุกมากกว่า คือมันก็ไม่มีรุกแบบ playmaker นะ คือกองกลางเราเนี่ยมันก็ถ้าไปเอาเจ้าปารินยามา มันก็อาจจะแบบเหมือนจะรับจ๋าเกินไป ผมก็เลยรู้สึกว่าเซตสามกลางตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นมีเซอร์ไพรส์คนเดียวก็คืออาชีเกรนะ เพราะว่าเบตันกูเนี่ยมันมันน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะครับในสามแดนกลางณตอนนี้นะครับ แต่ว่าอ่ะก็ถือว่าเซอร์ไพรส์นิดๆละกันก่อนเริ่มเกมนะครับ เรามาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนละกันนะครับในเกมนี้นะ ช่วงต้นเกมเนี่ยผมก็พยายามจะดูแหละว่าไอ้สามแดนกลางของเราเนี่ยจะยืน formation ยังไงนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เองนะครับ คนที่ทำผลงานได้โดดเด่นเนี่ยในการยืนตำแหน่งกึ่งๆเป็นตัววิ่งแดนบนเนี่ยก็คือปาฟซานะครับ คือมันไม่ใช่เบอร์สิบอยู่แล้ว ผมก็เลยเรียกว่าเป็นตัว pressing ข้างบนนะครับปาฟซาเนี่ยเหมือนจะถูกขยับลงมาเป็นกึ่งกึ่งเบอร์แปดวิ่งให้เยอะวิ่งก็คือยังวิ่งเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไม่ได้วิ่ง press สูงกลายเป็นว่าตัวที่ยืนสูงเนี่ยก็คือลูคัสเบิร์กวอลนะครับซึ่งเราก็คาดเดาได้อยู่แล้วแหละว่าน่าจะเป็นแบบนี้ ส่วนตำแหน่งของอาชีเกรเนี่ยผมก็นั่นแหละคิดว่ามาเล่นในสไตล์โรดริโกเบนตันกูเลยนะครับคือพยายามจะเล่นให้ได้แบบโรดริโกเบนตันกูแต่ว่าก็ยังมีแบบติดติดยังไม่เนี้ยบบ้างเพราะว่าตำแหน่งนี้เนี่ยมันมันยากจริงๆนะครับแล้วก็มาดูประตูที่เกิดขึ้นกันก่อนละกันนะครับก็เป็นจังหวะที่สเปอร์เนี่ยพยายาม pressing แหละแล้วก็ผู้เล่นของเบอร์ลี่นะครับที่ผมวงเอาไว้ออกบอลได้ไม่ค่อยดีนะครับพอออกบอลไม่ดีปุ๊บเนี่ยก็โดนทางด้านของสเปอร์ตัดบอลได้นะครับปั๊มปั๊มบอลกลับมาให้คูดุสนะครับตอนแรกเหมือนจะโดนแย่งนะแต่กลายเป็นว่าเอ่อคูดุสเนี่ยไปเอาบอลกลับมาได้นะครับแล้วก็เปิดเลยนะฮะแล้วก็ดูตำแหน่งของริชาร์ลิสันนะครับโดนล้อมอยู่สองต่อหนึ่งนะครับแต่ว่าโอ้โหวันนี้นะครับเหมือน เหมือนกินอาหารมาถูกอ่ะ เออ โอ้โห ถอยหลังกลับมานะครับ บอลเล่เลยนะ ซึ่งเหมือนบอลจะตกพื้นก่อนหนึ่งจังหวะด้วยนะครับ กะอะไรทุกอย่างเนี่ย perfect มากนะครับสำหรับลูกนี้นะ สุดๆเลยนะครับสำหรับ อาร์ ไนน์ นะครับ ส่งให้สเปอร์ขึ้นนำก่อนนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะ อ่ะ คราวนี้เนี่ยมาดูการยืนของสามกลางกันบ้างนะครับ อย่างที่บอกนะ ก็จังหวะที่สเปอร์พยายามจะขึ้นเกมเนี่ย ผมใช้คำว่ายังไม่ smooth มีหลายครั้งที่เบอร์ลี่เขาเขาเขาไม่ได้รับลึกอย่างเดียวนะครับ เขาเดินเข้าใส่สเปอร์ด้วยเพื่อให้สเปอร์เนี่ยขึ้นเกมได้ยากที่สุดนะครับ อาชีเกรเนี่ยก็ยังไม่ได้มีจังหวะที่แบบว้าวอะไรขนาดนั้น คือผมไม่ได้ต้องการความว้าวจากอาชีเกรเลยนะ คือผมเข้าใจว่าตำแหน่งที่อาชีเกรเล่นในนัดนี้ค่อนข้างที่จะยาก คือยากมากๆนะครับ พลาดก็ไม่ได้นะฮะ ถ้าเล่นไม่ออกหรือว่าไม่สามารถช่วยเหลือทีมได้เนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าทีมไม่สามารถขึ้นเกมได้เลยนะครับ อ่า สำหรับนิยามตำแหน่งเนี้ยผมคิดว่าเล่นให้ง่ายและมีประสิทธิภาพนั่นแหละ คือ คือตำแหน่งที่อาชีเกรรับหน้าที่ต่อจากโรดริโกเบนตันกูนะครับ ส่วนเบิร์กวาวก็ต้องมีลงมาช่วยรับบอลบ้างอะไรบ้างนะ เพราะว่าทางด้านของเบอร์ลี่เองเนี่ยพอโดนประตูขึ้นนำไปใช่ไหมครับ ผมไม่รู้ว่าสเปอร์แผ่วหรือเบอร์ลี่เล่นเล่นแบบอัดความเข้มข้นมาเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าเกมมันก็อ่ะเบอร์ลี่เหมือนจะได้บอลมากขึ้นนะครับ ในช่วงที่สเปอร์เนี่ยเหมือนจะดูแผ่วลงไปนะครับ ก็กลายเป็นว่าเอ่อกลางเนี่ยมีปัญหาช่วงหนึ่งเหมือนกันนะครับ เชื่อมจากกลางไปหน้าไม่ได้นะฮะ แต่ว่าก็ยังเอาตัวรอดกันมาได้นะครับ คราวนี้มาดูจังหวะประตูที่สองกันบ้างนะครับ โอ้โห นี่คือผมคิดว่านะ เป็นลูกที่ดูกี่ครั้งเนี่ย คือมีโอกาสได้เห็นริชาร์ลิสันยิงแบบนี้ในช่วงฟุตบอลโลกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูจังหวะยิง จังหวะนี้เริ่มจากโมฮัมเหม็ดคูดุสนะครับ คือโอ้ต้องใช้คำว่าโดดเด่นจริงๆนะ เออ คือจังหวะเนี่ยดวลหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็จังหวะแบบแป๊บเดียวเท่านั้น แตะหักข้อเท้าปืบหลุดนะครับ หลุดเสร็จปุ๊บ เปิดเลย แล้วโอ้โหริชาร์ลิสันนี่คือยิงแบบที่ผมได้เห็นตอนมันใส่เสื้อทีมชาติบราซิลอะยิงแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห กระโดดขึ้นมา ท่านี่คือแบบ perfect นะครับ ยิงและดันคมด้วย โอ้โห กลายเป็นวันนี้เนี่ยความแตกต่างของสเปอร์กับเบอร์ลี่เนี่ยคือเรื่องการจบสกอร์นะครับ เพราะว่าไม่ใช่เบอร์ลี่ ไม่ใช่เพราะว่าเบอร์ลี่เนี่ยเล่นไม่ดีนะ เบอร์ลี่ผมคิดว่าพวกเขาทำได้ดีในในสิ่งที่พวกเขาเตรียมตัวมานะครับ พวกเขามีโอกาสไม่น้อยเลยด้วยนะครับ ความผิดพลาดจากสเปอร์เนี่ยก็มีให้เห็นเหมือนกัน แต่วันนี้พอสเปอร์พลาดแล้วเบอร์ลี่เนี่ยลงโทษไม่ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหริชาร์ลิสันนี่คือจุดแตกต่างจริงๆเลยนะครับ แล้วก็พอเริ่มกันมาจนถึงประตูที่สองเนี่ยแน่นอนว่าก่อนที่จะมีประตูที่สามนะครับ เสียงของแฟนบอลสเปอร์ผมว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะรวมถึงตัวผมด้วยนะครับ ก็ยังคงถามว่าโทมัสแฟรงค์จะเปลี่ยนเบนเนจอห์นสันออกเมื่อไหร่ เพราะทั้งเกมแม่งหายไปเลยครับ หายทั้งเกมจริงๆ แต่ มาโผล่จังหวะเดียวนะครับ ก็คือจังหวะนี้ จุดเริ่มต้นนะครับ จากทางด้านของคริสเตียโรเมโรนะครับ วางบอลยาวจากหลังขึ้นมาหน้านะครับ แล้วก็ริชาร์ลิสันมีส่วนร่วมสำคัญอีกแล้วนะครับสำหรับลูกนี้นะ ก็คือ drop ตัวเองลงมารับบอลนะครับ แล้วก็เอาชนะในการปะทะไปได้นะครับ แม้ตอนแรกเหมือนจะเสียบอลแต่ว่าปาร์ปซานะครับที่วิ่งมาเนี่ยก็มาสวมรอยต่อนะครับ แล้วก็เห็นที่ผมชี้ลูกศรด้านบนไว้นะครับ นั่นแหละครับ ก็คือถึงเวลาของเขานะฮะสำหรับนินจาไก่นะฮะเบรนเนนจอห์นสันนะครับ คือปาร์ปซาเนี่ยก็แทงตามช่องปกติเลยนะครับ มันมีช่องโหว่ของแนวรับเบอร์ลี่อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับ ซึ่งการยืนเช็คล้ำหน้าของเบอร์ลี่เนี่ยมันเละเทะไปหมดแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้เบรนเนนจอห์นสันเนี่ยเหมือนแบบ ฉลามได้กลิ่นคาวเลือด ใช้คำนี้ได้เลยนะ นี่คือฉลามที่ได้กลิ่นคาวเลือดนะครับ หลุดเข้าไป ตอนแรกเหมือนจะแตะจังหวะแรกไม่ดีนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็คนมันจบสกอร์คมอ่ะ เออ เบรนเนนจอห์นสันอ่ะ ต้องยอมรับแม่งจริงๆนะครับ คือมันหายทั้งเกมจริงๆ หายแบบ ผมยังแบบ สงสัยต้องโอโดแบร์วะ ต้องโอโดแบร์หรือว่าแตวเนี่ยที่ลงมาแทนมันแน่ๆ เพราะว่ามันไม่แทบจะไม่มีส่วนร่วมเลยนะครับ แต่กลายเป็นว่าจังหวะเดียวนะครับ แล้วก็โอกาสมาแบบ ครั้งเดียวจริงๆ ผมว่าครั้งเดียวจริงๆสำหรับเกมนี้เบรนเนนจอห์นสันแล้วเปลี่ยนเป็นประตู ซึ่งสำหรับผมนะ ประตูเนี้ยสำคัญมาก อาจจะเป็นด้วยการที่ว่ามันฝังใจนะครับ สเปอร์เนี่ยสองลูกเนี่ยไม่เคยที่จะอุ่นใจนะครับ ถ้าหากว่านำสองลูกเร็วแล้วแบบว่ายังมีเวลาให้คู่แข่งได้ตามเนี่ย พอเปลี่ยนเป็น สองหนึ่ง ปุ๊บเนี่ยบางทีสเปอร์แกว่งแล้วอาจจะถึงขั้นแพ้เกมอย่าง เป เอส เช มีให้เห็นแล้วนะครับ พอได้ลูกสามมาเนี่ยผมก็ค่อนข้างสบายใจแล้วนะว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะเปิดบ้านเก็บสามแต้มได้ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจบเกมนะครับ สามศูนย์ นะครับ ก็เปิด เปิดคือใช้คำว่าเปิดตัวได้โอเคนะครับ ผมคิดว่ามันโอด้วยการที่อานายิงสวยระดับนี้แน่นอนมันต้องใช้ แต่คือยังไม่ใช้คำว่า perfect เพราะเดี๋ยวเราต้องมาพูดคุยนะ มันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ที่ยังไม่เนียบนะครับ จะเห็นได้ชัดว่าสเปอร์เนี่ยอ่ะครองบอลจริงนะครับ คือ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คือครองบอลเนี่ยเหนือกว่าชัดเจนนะครับ โอกาสยิงเนี่ย สิบหก ครั้งนะครับ ตรงกรอบ หก ได้มา สาม ก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรนะครับ ตรงกรอบก็มีโอกาสเป็นประตู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ เกมนี้ที่มันยังไม่ perfect เนี่ยก็คือเรื่องของจังหวะเกมรับบางช่วงนะครับ จะเห็นว่าเบอร์ลี่เองเนี่ยมีโอกาสยิงถึง สิบสี่ ครั้งนะครับ แล้วก็มีโอกาสยิงตรงกรอบถึง สี่ ครั้งเลยนะ แต่ว่าความแตกต่างนะครับ ก็ดูที่ค่า เอ็กซ์ จี นะครับ สเปอร์เนี่ยมีค่า เอ็กซ์ จี สูงถึง สองจุดสามสอง เลยนะ ส่วนเบอร์ลี่เนี่ยโอกาสก็คือ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังมีโอกาสที่แบบถ้า ถ้าเล่นกันมันจะมีจะเห็นได้ชัดเลยครึ่งแรกเนี่ยโรเมโรเนี่ยโอ้โหเกือบเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าเหม่ออะไรวันนี้เนี่ยเสียฟาวล์ค่อนข้างง่ายนะครับ จนผู้ตัดสินต้องเตือน แล้วก็จังหวะมันก็มีจังหวะที่เหมือนแบบคู่แข่งจะหลุดแล้วโรเมโรไม่กล้าเข้านะครับ ยังดีที่มิกกี้ฟันเดอร์เฟนเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือได้ทันนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่โอเคเรายังคงต้องปรับปรุงกันต่อไปนะครับ แต่ว่ามันชัดเจนแล้วแหละว่า อ่ะเอ่อโมเมดคูดุสน่าจะไม่มีคำถามแล้วนะครับว่าซื้อมาเนี่ยคุ้มไม่คุ้มนะครับณตอนนี้นะณตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในแนวรุกที่โดดเด่นที่สุดนะครับแล้วก็คาดว่าจะเป็นตัวจริงยาวๆนะครับเพราะว่าการตำแหน่งอื่นอาจจะต้องแข่งแย่งกันนะหน้าเป้าริชาดอมินิกโซลันกี้ริชายิงแบบนี้เผลอๆดอมต้องกลับมาเร่งความฟิตหน่อยนะครับส่วนซ้ายเนี่ยก็เตลโอโดแบร์แล้วด้วยการที่คูรุสมันกินสัมปทานไปตรงนั้นเนี่ยก็โยกไปเล่นจอร์ซันมาเป็นคู่แข่งทางซ้ายอีกเหมือนกันนะครับนี่ยังไม่นับว่าเอ่อไม่มีทางด้านของคูลูเชฟสกี้อีกนะเพราะฉะนั้น ก็คงได้ลุ้นกันมันนะครับอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะพูดถึงเลยก็คือวันเนี้ย พอสเปอร์เล่นหลังสี่เนี่ยก็ไม่ได้เล่นแบบ เล่นรับต่ำอะไรมากนะหมายถึงแบบเอ่อโทมัสแฟรงก์ก็เล่น high line นะครับวันนี้จะเห็นได้ชัดว่าทั้งสเปนและก็เปโรปอโลเนี่ยมีส่วนร่วมกับเกมลุกค่อนข้างเยอะนะครับคือในเกมที่แบบเจอทีมใหญ่ๆอย่างเงี้ยยืนหลังสี่คือแน่นอนเกมที่เราเจอกับปารีสเนี่ยเราให้แบ็กสองข้างเนี่ยมีส่วนร่วมกับเกมลุกได้เยอะเพราะเรามีสามเซนเตอร์ใช่ไหมครับแต่วันนี้มาเล่นเหลือสองแบ็กก็ด้วยความที่ว่าโอเคเราเหนือกว่าเบอร์ลี่ประมาณนึงก็เลยมีส่วนร่วมกับเกมลุกเยอะกว่าปกตินะครับ แต่มันก็ยังมีความไม่เสถียรอยู่ยังคงหนักขวาอยู่นะครับเกมรุกด้านซ้ายเนี่ยอย่างที่บอกนะพอมันไม่มีเบรนเนนจอห์นสันเนี่ยแล้วเชสเบนเองนะครับก็ไม่ได้เล่นคู่กับเบรนเนนจอห์นสันด้วยมันไปด้วยกันไม่ได้อะมันดูยังยังไม่ smooth คือสเปนก็งงเหมือนกันบทจะเล่นสรุปมึงเป็นแบ็คขวาหรือแบ็คซ้ายก็ไม่รู้นะครับพอมายืนแบ็คซ้ายเนี่ยอ่ะกลับมาดีอีกแล้วนะฮะก็คงต้องรอดูแล้วกันรอลุ้นแล้วกันว่าสเปนเนี่ยมันจะสามารถกลับไป เคี่ยวแบ็คขวาได้หรือเปล่านะครับส่วนจอห์นสันเนี่ยมันทำเกมไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เกมซ้ายเกมรุกทางด้านซ้ายของสเปอร์เนี่ยยังคงติดขัดนะครับบอลเปิดเนี่ยมันไม่ได้เปิดเหมือนปอโลได้นะครับสเปนเองก็ต้องแต่งเข้าขวาแล้วก็ค่อยเล่นจังหวะต่อไปส่วนเบรนเนนจอห์นสันเนี่ยพยายามจะท้าดวลแหละแต่สิ่งที่ทำได้ก็คือแบบดวลดวลดวลแล้วก็รอเพื่อนมาแล้วค่อยจ่ายเข้าไปในกรอบเขตโทษจ่ายเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายแล้วก็ให้เพื่อนวิ่งไปรับบอลได้แค่นั้นเองนะครับ ก็ยังคงใช้คำว่าไม่ smooth ด้านซ้ายแต่ด้านขวาเนี่ยผมค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะทั้งปอโลทั้งคูดุสรวมไปถึงปาร์ปซาเองนะครับที่วันนี้ก็มีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างเยอะนะนี่น่าจะเป็น ในช่วงที่ปาร์ปซาฟอร์มค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับหลังจากที่ช่วงหลังก่อนแบบครึ่งซีซั่นหลังที่แล้วอ่ะปาร์ปซาฟอร์มมันหลุดๆไปนะครับอ่ะก็เกมนี้นะครับประเดิมสามแต้มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็คือคงต้องลุ้นยาวๆนะครับว่า ตลาดนักเตะมันยังไม่จบนะครับพอยังไม่จบเนี่ย มันก็ยังมีโอกาสที่จะเสริมหรือเพิ่มเติมได้อีกนะและคราวนี้บิสซูมาเนี่ยอนาคตก็เริ่มไม่แน่ไม่นอนแล้วนะครับแล้วก็อาชิเกรเนี่ยขอพูดถึงแดนกลางหน่อยแล้วกันนะครับอาชิเกรเนี่ย คือต้องยอมรับแหละว่าพอเจอทีมระดับเบอร์ลี่ที่โอเค เป็นอาจจะเป็น top top ของแชมเปี้ยนชิพแต่ว่าก็ เที่ยวมาเที่ยวไปอยู่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมว่าอาชีเกรเนี่ยพอที่จะเอ่อเริ่มมีบทบาทตรงกลางได้มากขึ้นนะครับแต่ก็ต้องให้โอกาสน้องนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับซีซั่นที่แล้วเนี่ยแทบจะไม่ได้เล่นตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราคาดหวังจากอาชีเกรแต่ว่าดูจากเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าเอ้ยมีมีแววมีแววที่จะกลับมายืนในตำแหน่งตรงนี้ได้นะครับเจอระดับเบอร์ลี่เนี่ยแน่นอนผมคิดว่า โอเคแต่เจอทีมที่ระดับผมคิดว่ายังไม่ต้องถึงระดับครึ่งตารางบนนะเจอ ทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดอย่างเงี้ยเจอ กลางๆตารางเนี่ยเอเวอร์ตันอย่างเงี้ยเผลอๆอาชิเกรอาจจะลำบากนะครับกับการที่มาเล่นตำแหน่งกึ่งๆ เป็นตัวโฮออกบอลด้วยตัวเชื่อมเกมจากหลังมาหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องค่อยๆสะสมประสบการณ์ไปนะครับเรื่องความแข็งแกร่งเองอาชิเกรก็ต้องเพิ่มเข้ามาเพราะจังหวะการปะทะตำแหน่งนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับส่วนเบิร์กวาลผมว่าก็โอเคนะการเคลื่อนที่การเข้าไปมีส่วนร่วมในกรอบเขตโทษนะครับการพุ่งทะยานเข้าไปมีเล่นลูกอากาศบ้างแหละหรือว่ามีจ่ายบอลสวยๆบ้างนะมันก็โอเคนะแต่อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่ามันก็ยังทดแทนสิ่งที่มันขาดหายไปไม่ได้อย่างตำแหน่ง playmaker นะครับ ก็ว่ากันไปต่อเนื่องแล้วกันเพราะว่าเบิร์กวาลเองเนี่ยน้องก็ยังอายุน้อยมันมีโอกาสพัฒนาแต่ณตอนนี้ถ้าบอกว่าเบิร์กวาลจะอยู่อย่างนี้เล่นได้ระดับนี้ไปจนถึงจบซีซั่นนี้เนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็บางเกมเนี่ยมันก็อาจจะต้องการความความ create มากกว่านี้นะครับจากตำแหน่งนี้นะฮะก็คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับเกมนี้นะตำแหน่งที่คิดว่าน่าจะแบบหมุนเวียนกันมันขึ้นเนี่ยก็คือตรงกลางนี่แหละเพราะว่าซาเองเนี่ยเฮ้ยยืนสูงก็ทำได้มายืนเบอร์แปดนัดนี้ก็ทำได้ดีอีกนะครับก็หวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับสเปอร์คือเกมอย่างเงี้ยโอเคอย่างที่บอกด้วยการที่สกอร์มันจบมาแบบ สามศูนย์ ตัวเลขมันสวยงามนะครับมันก็เลยทำให้ถือว่าเปิดร่องได้สวยแต่อย่างที่บอกถ้ามองในในเกมจริงๆเนี่ยเราก็ปล่อยปล่อยโอกาสให้คู่แข่งเยอะเหมือนกันนะครับถ้าเป็นทีมระดับที่ท็อปกว่านี้หรือว่าทีมที่แบบเขี้ยวกว่านี้และจังหวะที่พวกเขาได้ไม่พลาดเนี่ยก็อาจจะทำให้สเปอร์เหนื่อยได้เหมือนกันนะครับคือไม่รู้เหมือนกันวันนี้รู้สึกว่าโรเมโรมันดูเหม่อๆนะไม่รู้คิดเหมือนกันหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะสุดท้ายคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ